แม่เอิ้นเฮามาเฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนแม่เจ้าเอิ้นให้เจ้าอัน มาไปซื้อน้ำให้ป้าก็เห็นหน้าคนงามเนาะ พี่ลึกพี่โลเลยเบิ่งในผู้แม่จีดกะแม่จีด <laughs> สบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
<laughs> สาวนุกสาวนุก
มาตอนไหนสมวย
มากี้นี่
สบายดี
แม่น้อยโทรหา
บ่
เออเพิ่นเพิ่นโทรหาให้มาเซ็นพยานดินนำ
ว่า
โอ้
โอ้งามอะไรเนาะเดี๋ยวนี้เนาะพี่ลึกพี่โลเนาะเห็นหน้าขาวเปิ้นเวินนี่ทั้งแม่ทั้งลูก
มันใช่ตัวมาแล้วเห็นอะไรมันมันคือปัญญา
อืมขาว
มันให้ไปซื้อ
สิไปซื้อน้ำก่อน
เอาเงินให้ละซื้อน้ำซื้อน้ำยัง
เอาให้แล้วไปซื้อน้ำก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง
น้ำมันนี่นะให้อันนั้นพ่อบ้านกินบ่แม่นพ่อบ้านให้อันทรัพย์สินบ้านพี่น้อง
โอ้ยสิมา
โออิซิโอหยังนั่นแหละเด้อนุก โออิซิ
เกาะคอยังมาใกล้ๆมา
แม่น เพิ่นโทรมาให้เป็นพยานดินเซ็นน้ำให้ข่อยเซ็นน้ำ
เป้รับ
อืม
น้องบ่ตื่นบ่อยเป้ฮะ
โอ้ยเนาะบ่เห็นฮอดไม้จีดพี่น้องเอ้ย
นอน
<laughs> นอน
ยังหลับค่ะ
เพราะเจ้ากะหน้าขาวเบิ่นๆเนาะเดี๋ยวนี้เนาะไปทาอีหยังมา
โอ้ขาวเลยนะเขาก็ทานั่นเลย
เอากะขาวเลย <laughs> ทางนั้นก็ยังอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อยังพากันแทกดินแทกดอนกันอยู่ กว้างแล้วได้ได้ออกมาเนี่ยเนาะแม่จีดเนาะ
กว้างแล้วสาวเม็ด
สาวคูณสี่สิบห้าได้เลย
สี่สิบห้าว่าสิบสาม
อ่า อ่า
เออ
ว่ามันสี่สิบหรือสี่สิบห้า
น่ะมันก็ได้
โอ้โหมาอุ้มเลยมาบาทหนึ่งมา เขาอุ้มมันจนปวดเบิดกกแขน
แล้วมันสิเริ่มมันจังเริ่มโอ้
ตู้จุง อุ้มแล้วลึงแล้วลึงแล้วโดยโดยลูกละโอ้โหย มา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  เออดิอุ้มแล้วมิดจักเห็นบ่ อยากอยู่นะมือเด้อเอ้ยเอาเอาล่อออกกัน
มันเรื่องมือเลย
เล่นมือแล้วน้องเมฆนี่น้องเมฆจันทานี่
บุญเงินทับ
บุญหล่นทับนะนี่ <laughs> บุญหล่นทับแล้วก็บุญหล่นทับอันนี้ฮะ
บุญล้นทับ
บุญหล่นทับแม่มาเฒ่า
ถือบ่เลขคืออะไร
โอ้ย บ่ได้ซื้ออันนั้นเพิ่งหาคิดอยู่ได้เอ้ยจ้อยจ้อยหักบ่ซื้อ ซื้อแต่เลขเสือเมื่อคืนนี่พันวานั้นเขาเอาเงินให้สี่ศูนย์หกว่าเลขเงินนะ
อืม
เอาแต่เลขเสือนั่นแหละ เป็นเลขเพิ่นเอง
มันขึ้นอีกตัวหนึ่งเนาะเป็นหาหกเนาะ
อืม ห้าหกอืมซื้อได้หาสี่หกก็ซื้อได้
ข้อยก็ซื้อห้าเจ็ด สิบหกเก้าหกห้าหกข้อยบ่เอา
อ้าวเจ้าคือซื้อเลขขวมนั่นน่ะ
จักละข้อยก็บ่ฮู้นำข้อย
อืม
ดวงข้อยแนวนี้
ปกติเอาเบิดนามดวงเนาะมาสีสร้างมันบ่ออกตกกะ
ดวง ดวงยังบ่ทันมีจะว่านะมันบ่ถือ
<laughs>
ดวง
ดวงมีแม่นความเลยนะ
วาสนาเฮา
อืม
แต่เห็นเขาเจ้าซื้อละสามโตยังจงยังบ่ซื้อ
เจ้าเห็นบ่คืนนี้
เพิ่นว่าเห็นเขาเจ้าซื้ออันเลขยังบ่ซื้อ
อันใดลูกหล่าลูกหล่าเอาโก้ยลูกเอ้ยแม่เฒ่าบ่จักสิยั่วเด้แม่เฒ่าบ่มีนมให้กินเด้อเอ้เอ้เอ้บ่มีนมให้กินเด้อบ่มีนมให้กินเด้อเด้อ อืม อยากนมแล้วกะว่าว กะว่าวกันนะ หิวนมบ่ป้าเป็นพดเลยนะเนี่ย ตุ่มขึ้นบัดเมื่อใดกลับเจ้า
รถโดยสารแล่น
อ่าโธ่
บ่มีกำหนดเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> คักแล้วคักแล้วเนาะนั่นกะ
รถบ่แล่นก็เมือเมือบ่ได้รถเมาเขาจะมาแล้วก็
มาลำรถหยัง
เขามาส่งก็แม่น ให้ค่าน้ำมันรถเขา
เฮาคือว่าเห็นรถท่าแขกแล่นอยู่ได้แหละ
จ้ะ รถยังแล่น
ตู้ คันได้เมื่อละบอกเด้อรถบริษัทผัวเฮาแล่นทางนั้นเลย
บ่
ตอนแลงเขาก็ขึ้นอีกได้นี่ ขึ้นกลางของตาแขกพุ่นแหละเข้าไป
เออ
รถก็เจ้ามาแต่ไทยมื้อนี้มื้ออื่นเขาก็ตัวเลยตัวรวยเมื่อแล้วตะแลง สามมื้อเขาก็ลงมา อืม
มันรถยังบ่แล่นยากเขาเจ้าว่ารถโดยสารก็แบบแบบได้จองล่วงหน้า
อ่า
จอง
อืม
จองตั๋วล่วงหน้า
อืม
มันสิไปจองแนวใดบ่เข้าใจ
จองอะไรก็ไปถามคิว
มันบ่แล่นปกติ
ไปถามคิวกับเจ้าไปถามว่าคนโดยสารเต็มแล้วบ่อยากเมื่อถามถามเมื่อไสเมื่อไสก็ซื้อปี้ไว้
ก็แม่นแหละ
แบบนั้น บ่แพทย์บ่ได้มาบ่ เออ ที่เจ้าเห็นอะไรสองแม่ลูกเจ้าลงมาหานางนก
ข้อยหั้นบ่ได้ลงมานุกมาเอาอยู่บ้าน
โอ
เอารถจักรมาเอาข้อยอยู่บ้าน
้ เออ
เอาแล้วก็มาแล้วมาอยู่นำนางนุกหันมาเกี่ยวข้าวแล้วข้าวแล้วหน้าแหละแล้วก็ชวนกันลงมาพี่บัดนี้นะ
อืม
ก็ลงมาพี่แล้วน้องหักเขาแพ้นั่นแหละมัน มันเป็นเบี้ยอันนั่นแหละ
อืม
ขอมานำเขาก็แม่น
อืม
นำรถส่วนตัวเขาเจ้าเขามาแล้วมานำเขา
อืมอืม อืม
มันรถบ่แล่นก็บ่ได้กลับเมืองละค่ะให้รถแล่น
เอออืม
รถโดยสารแล่นบ่เมืองก็ถูกกักโตอีกคือเก่า
กักบ่เอ่ย
กักไว้สิบสี่วัน
โอ้ยเศร้าได้ขนาดนั้นแหละ เฮาก็ตัวเขาว่าเมื่อแต่ตะแขกสมมุติว่าบ่ได้บ่เฮาบ่อยากให้เขากักเฮาหั้นนะความหมายว่า
เมื่อเดียวนี้เขาก็กักโต ถ้าแขกเพียงรถถ้าแขกอาณาแถวบ้านเขายังบ่ได้แล่นแต่ถ้ารถโดยสารถ้าบ้านเขายังบ่ได้แล่นนะ
อืม
เขาเปิดบ้านซื่อๆแต่บ่ทันได้เปิดให้รถแล่น
อ
แบบเปิดืบ้านต่อบ้านกันซื่อๆยังบ่ได้เปิดให้รถโดยสารแล่นเข้าเมือง
ม อืม
ยังเขายังประกาศบ่ให้คนไปคนมา
อืม เออทางสวรรค์รถสบายแล้ว
สบายแล้ว
เปิดแล้ว
ทางเวียงจันทน์ก็มีแต่เวียงก็มาฮอดแต่ท่าแขกมันบ่ได้มีลงมาฮอดพี่เลยเขาเขาเปิด
อืม อืม
ตามที่เขาประกาศใน Facebook บ่มีโดยสาร แดดอันแดดบ่ได้แดดก็แย่นเนาะตอนแรกว่าสิเนาะจักแดดบ่ได้เนาะ
อืม
คิดถึง เฮ้ย
เบิ่งอยู่คลิปเจ้าค่ะคลิปป่นจิโร่จีนายก็เป็นตาแซ่บแท้
โทรศัพท์ข่อยบ่เป็นโทรศัพท์ข่อยนะถ่ายมื้อเช้านี่ก็ยังบัดได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียง
ๆเออ
มันบ่เป็นล่ะถ้าถูกว่าถูกเลขนะกว่ามื้ออื่นนี่
<laughs>
โพดพายกว่าว่าถูก
ถือกี่ดอกถือกี่ดอก
ถูกจักสี่ห้าโตนี่สิพอใช้โทรศัพท์หน่วยใหม่
<laughs> สามโตก็เอาเอ้ยสามโตก็ได้อยู่โทรศัพท์
บ่ได้เพียงกะ เออสามโตก็ถูกจักห้าพันนี่ก็ได้อยู่
อืมก็ได้อยู่แม่น
มันหนักจะได้
เอ้ยเมื่อยเนาะอยากถือคือกันเฮาก็ได้พอได้วิทย์หนี้วิทย์สินพอได้วิทย์หนี้วิทย์สิน
ถูกแล้ว พอได้โทรศัพท์ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่แหละ
แม่จะตาได้บอกเฒ่านะกว่า
โทรศัพท์มันบ่เป็นลางเทื่อโทรคุยกันอยู่ดีๆกะปากติ้งอยู่แมบๆอยู่เอ้าเขาว่าอีแม่
มันเป็นหยัง
จักเว้าหยังบ่ได้ยินเขาว่าบ่ได้ยินโทรศัพท์เจ้าหั่น
มันอันนั้นบ่ลำโพงขาดบ่
บ่บ่ได้ยินแบบบ่ได้ไม่คนบ่เข้าใจเขาว่ามันขาดเลยมันก็บ่ได้ยินแหละลางเทื่อเพิ่นได้ยินดิซะ
อืม อืม
ลางเทื่อเพิ่นบ่ได้ยินลางเทื่อว่าอีแม่โทรศัพท์เจ้ามันบ่ได้ยินเจ้าเว้าหยังเคาะเคาะบัดได้ยินแล้วบ่ได้ยินแล้วเขาว่านะจักมันเป็น
อืม
ยาก โทรศัพท์ก็เก่าแล้วมันก็ บ่อยากได้ยินแล้วมันก็แนวนั้น
อืม
ยาก
ถามตัว
ถ่ายคลิปก็บ่อยากถ่ายแล้วโทรศัพท์บ่เป็น
แต่เขายูทูบแล้วของเล่น เรื่องนี้ก็ไม่ยูทูบเลยมันเอฟซีฝากไว้
อืม
แต่ของเล่นเนี่ย
แล้วล่ะบ่ลุงวัน
แล้วละบ่
แล้วแล้วไม่ใช่ว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดเอกสารเนี่ย
เออ
มีแต่จะให้อุ้มเนาะเฮ้ย
โอ้ย
ให้อุ้มอย่างเดียว
นี่นอนกับผ้ากระเป๋าคือคืออยู่มาให้ผ้ายนำในกระเป๋า
โอ้ยมาท่าดอกคนเนาะ
เจ๊คือหยังผ้ากระเป๋ากัน
เออ
มาแล้วเด้อพี่น้อง
ผ้ากระเป๋ากันคันผม
มาแล้วมาแล้ว
อุ้มแม่
ให้สบจังอุ้ม
มันบ่ได้หายเลยเพิ่นอยากอุ้ม
ไปหา
เออเพิ่นอยากอุ้ม
เอื้อเอื้อ
ไปหาบ้านนี่
แน่นี่แล้วพี่น้องเอ้ยคันพี่น้องว่าอันติดมือแล้วอย่าอุ้มร้ายคันหาก
พอแล้วไป ไปบ้านในบ้าน บ้านไม่เฒ่า
อืม
ป้าลุงมาเพิ่นอยากอุ้ม
เพราะบ้านนี่ใช่ก่อน
มันก็สิหายสิหายอุ้ม
เนาะ
ก้อนเงินก้อนคำเพิ่นว่า
มัน
เอ
สบายดีพี่น้อง
เอา
อ
แล้วแบตเตอรี่นะ
ลืมเบิ่งอ่ะสบายดีพี่น้อง
เอาใช้ใบ
เลใบนะไปเบิ่ง
เดี๋ยวมีใบตะลินไม่มีใบนี้นะ
เบิ่ง ตกไปเว้านำเพิ่นก่อนเด้อ
ใบบอกของซิปพอเฒ่าแล้วก็ใบแบ่งนี่นะ ใช้ตะลินนะ
แล้วแหละ
เดี๋ยวมีเก็บไว้นะครับ
แล้วแล้ว
เบิ่งเขตซื่อๆบ่
อืมเขต
คือกัน เราเห็นสองใบ
อันโอ้ย
นี่แยกออกมาจากดินตรงนี้อ้าย
ต้องแม่นแนวเดียว
กินนมกินนม
เออต้องแม่นแนวเดียว
เอากินนม
ใบตะลินเป็นเป็นเป็นใบเดียวกัน
ต้องแม่นแนวเดียวต้องแม่นแนว
ใบเดียวกันเนี่ยแยก
นี่กับ
เดียว
แยกออกมา
ตรงทางตัวนั้นเด้
ก็เพียงคนทางนั่นแหละ
แยกมาแบ่งครึ่งกันในนี้
ไม่ทำมัวอยากอุ้มลูกเอ้ย
เออเห็นเพิ่นดิ้นแล้วๆไปทางหัว
สาวหัวโดด
ทางหัวโดนผมมันแดงเลยสิ
หัวแดงนะมันดอนนะมันแดง
ฮะแดงซ้ำกันกับผมเจ้าโยม
เออ
เออ
เลย
เบิ่งหาพุ่น
อะไร
อ้า จำพลัง
จำหัวเจ้าโยมเลย
เป็นน้ำไม่เฒ่ามาลายนี่แล้วมันถึงแดงนั่น เนาะพี่น้องนะ
เส้นเมือง
เป็นน้ำไม่เท่ามวยไม่เท่าน้อยนี่แล้วร้านจึงแดงน้ำ
กิ้วกิ้วอะกิ้วกิ้วกิ้ว
เส้นให้หมดละเอียดคนเราอยู่
กิ้ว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 
แดง
ไม่ได้อยากนะ
อืม
น้ำตาแดง
อยากอยากมาจากถ้าบ่อยากมามาอีก
เอาไม่อยากเอาเอาแม่เฒ่าแห้งอยากอุ้มอยู่เอา
เอามาหนังเกมนะคะ
มาอีกถ้าบ่อยากบ่อยากมาหาข่อยเจ้าคันเจ้าบ่อยากนะ
เลือกอุ้มเลย
อืม
ก็เขาจะ
โอ้มือน่ะจนปวดเบิดกกแขน
พอก่อนนะเด้ เดี๋ยวเส้นนะ
นางบุญทวีบ่เจ้า
แม่น
ซื้อซื้อผู้ชาย
ซื้อเฮานี่แหละบุญทวีนะ
ตอก
บ่คือของการ
ตายเลย
ลาไป
บ้าน
ให้แต่ของ
ก่อนเด้
เฮาเนาะ
การบาดเท่าไง
อพี่น้องสุขุสุคน
แอร์เย็นๆได้
ไปน้ำไปน้ำไปน้ำโอ้
แม่เฒ่ามวยเพิ่นมายามพี่น้องเอ้ยมายามมาอยากอุ้ม
ตายเลย
เป้เอ้ย
หลาน
หลาน
ปุ๊เป้
อันนี้นี่
ลาไป
ขอบมุก
บ่
ก่อนเลยจ้
ขอบใจที่เข้ามา
น้อยน้อยนี่
า
รับชมเด้อ
หามัน
บ่น้อย
จ้าเด้อบ๊ายบาย
ดินตัวนี้หัน
บ๊ายบายขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าน้องเมฆบ๊าย
บ่เท่าพ่อเสว่าหัน เราปั่นให้ตัวนี้นี่บ่
แม่นแม่น
บายแล้ว